เดี๋ยวหามุมก่อน บ่แตกตัว อ้าว สาม สอง หนึ่ง จวด นะครับ จุดบั้งไฟครับ บั้งไฟน้อย เด็ดครับบั้งนี้ ถามต้นฉบับว่าบ่แตกบ่ บ่ฮู้ว่าซั่น เอาละครับ ครับ กราบสวัสดีพี่น้องท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ พบกับผมสอนชัยไลฟ์แชนแนลนะครับ มื้อนี้ผมก็จะพามาเบิ่งบั้งไฟดอกครับ เบิ่งเพิ่นเฮ็ดบั้งไฟดอกครับ ผมก็เดินทางมาใกล้จะถึงแล้วครับ เบิ่งเพิ่นเฮ็ดบั้งไฟดอกเนาะครับเนาะ ผมก็จะบ่เน้นขั้นตอนการทำปานใดนะครับ ผมก็จะเน้นให้เบิ่งมื้อจุดนะครับ ก็เบิ่งการทำไปคร่าวๆนะครับเนาะ ครับผม จะเดินทางมาถึงแล้วครับ เพิ่นเฮ็ดนะครับ อยู่บ่ฮู้ว่า น่าจะอยู่อยู่ครับ ยามไปละเห็นเพิ่นตอกแซวอยู่ครับ เพิ่นเฮ็ดบั้งไฟดอกนะครับเนาะ ครับผม มาถึงแล้วครับ จอดรถแป๊บหนึ่งครับ นะครับ เบิ่งได้เลยครับ นะครับ ในการเตรียมเฮ็ดบั้งไฟดอกก็ตัดกระบังไม้ไผ่มาครับ บั้งไม้ไผ่ใหญ่นะครับ ก็จะเตรียมดินประสิวไว้นะครับ ตามสูตรของแต่ละท่านนะครับ แต่ละคนนะครับ เพื่อนำมากรอกลงในไอ้กระบังไม้ไผ่แล้วก็ตอกตามที่เห็นนะครับ
ยิ้มให้กล้อง
ตอก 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 แล้วก็เตรียมอุปกรณ์หลายอย่างอยู่ครับ ผมพามาเบิ่งคร่าวๆ
อันนี้เป็นอิหยังครับ ถ่านกับขี้เกียจดิบบ่ครับ
ขี้เกียจดิบกับเหล็กนี่น่ะ
เหล็ก ค้าง ค้าง ค้างกับขี้เกียจ
ค้างกับขี้เกียจ บัดนี้ใส่ยามใดครับ บัดนี้ บัดยามเอาใส่บัดนี้
ก็ใส่นี่นี่นะนี่
ต่อกันเด่นมันก็ทาอันนี้น่ะ ต่อกันในบ้าน
ต่อเขาในบั้งนั่นบ่
เป็นเจ้าเขานี่นี่ก็ตาม ก็นั่น
ก็ปรึกษาหารือกันเว้าเรื่องคนละตัวแล้ว
ตามนะครับ
โซกันไปโซกันมา
ฝากไว้เนาะ
อันนี้เป็นขี้เกียจท่านใดครับ
ทานซี
ท่านจี
กิเตียครับ
โอ้
ใหญ่ๆเป็นคืออันนั้นเด้อล่ะ
คันหมูมีตัวนี้ก็แม่นบ่มีตัวจูดบ่ได้บ่มีคืนนะ
อืม
ใหญ่เป็นคืออัน
คันหมูมีตัวนี้
ออกพรรษาเด้อล่ะ
ก็นะ
ที่พอว่าดอกหน้าพาที่แต่รวยว่าบ่มีผู้ไอ้ขี่เด้อว่าอีพอ
<laughs>
อุตส่าห์เขามาเบิ่งแน่ว่าสิมาเสียยังค่ะ ดอกงามคักรวยรวยเบิ่งผู้ไอ้ขี่ครับให้แห้งนี่แหมเพิ่นมา
ขี้เกียจมันสุ่ม
โอ้ย
ขี้เกียจสุ่มแล้วบาดนี้เฮ็ดขี้เกียจเพื่อบ่แข็ง หมอยาว่าย่ามันแตกว่าซั่น
ถ้าขี้เกียจแค้นเพิ่นหมอนปูหมอนก็ย่านบังบังบังสอดเถอะ
อืม
<laughs> จังกลัว กลัวอยู่บ่ครับนี่ บ่ มาบ่ทันครับเพิ่นกลัวแล้วเรียบร้อยแล้วครับ
มาต่อให้เพิ่นนี่ก็มื้ออื่นก็มาเฮ็ดแนวใหม่นะก็มันป๋าบ่อยากมาเฮ็ดได้ยัง
มากจังเลยวะ
มาคู่มือน่ะบ่มาเฮ็ดจังไดมีผู้ตอบ
อาปองเอาไปได้มากเลย
บ่มาตอบก่อน
มาต่อคือไปเกี่ยวเขาอยู่
เออไปเที่ยวเขาอยู่
ไปที่ล่ะ
เกี่ยวเขาหน้าโขงนี่ละเนี่ยออกนี่ก็ได้ตัวเนี่ย
ครับผมก็ได้เดินทางมาถึงลานจุดแล้วครับ รอเพิ่น รอสักครู่นะครับ มันก็จะจุดแล้วครับ จะจุดถวายพระเจ้าใหญ่ก่อนครับผม เชิญชมครับ
ไฟดอกครับ ตาเราจุดลงไฟดอกกันครับ
เอา ครับผม พุ่นไว้ไปพุ่น เอาก็จวดยังวะห่วย มันสิตามข้างมันไปไกลพี่ เออ อยู่อยู่บ่ ไปหายไปโดด เออเอา
ไปแล้วครับบางหนึ่งตะกี้นี่ครับ เป็นบางไงครับ อยู่แล้วครับ เห็นแล้วครับ บังใหญ่ครับบังนี้ครับ เห็นแล้วครับ สวยงามมากครับ บังใหญ่ครับ หมดแล้วครับ เป็นไฟดอกครับ เอ้า อิหยังอีกเนาะ <laughs> เสียวเสียวเสียว เดี๋ยวก็พบ
บั้งไหนอาจารย์ บั้งใหญ่บ่ บั้งใหญ่ บั้งเชือก บั้งเชือก เชือกกี่อันนั้น 2 โล กี่มา แล้วมาขวากับมา 2 โล งามที่กัน
มาไกล
ไอ้บ้านว่าปานปืนกลเว้ย ปานปืนกล
อุ้ย ห่วย คือมีดจัดล่ะ เบิดแล้วนะยะ
คนดังนะเจอ
อุ้ย
บังหน้านี่ละเอาเบิ่งบังหน้า
บังหน้านี่แม่นบ่
แม่น
อันนี้ขี้เกียจดำ
แต่ว่ามันม่วนหน่อยแม่นบ่
แม่น
ม่วนใหญ่
แม่น จะเพิ่งเพิ่นมาจะเพิ่งใส่
อันนี้
นี่อยู่เอาไปดูครับ มาหัวดู เอาด้วยนะครับ
เอาตะไลก่อน
เอาว่าเขาเอาว่าเขา
ตาปีกเนี่ย
บ่ตึงปานใดเลยมันบ่ทันตึงปล่อยปล่อยก่อนเลย
บ่ดอกงาม
แล้วว่ามันไอ้ดีแม่เดี๋ยวก็ปล่อย มันพอดีออกไปมันก็ดีตัวเนาะ
สีแบบ ช่วยใจมันก็ ดอกขาวโบราณนะ กำลังกินอยู่ มาจำเลย
นี่บ่ว่าของยา
แม่นแต่มัน ช่วงมันสิยา
แต่ว่าตัวนั้นบางใหญ่
แม่นตัวนี้ใหญ่กว่า
ตัวนั้นมันบางใหญ่บ่ไอ้ตัวไอ้นั่นแหม ตัวคือจังบางดำๆใหญ่ๆหน่อย
ท่านอยู่ตรงตำฉีดยา เดี๋ยวผมครับ แต่ว่ามัน เนี่ย นิดหน่อย นะครับจะฉีดจับบังใส่เลย ถูกติดอยู่
จุดแล้วครับ
ครับสำหรับ งานจุดบั้งไฟดอกออกพรรษาปี64ก็ได้จบลงแค่เพียงแค่นี้นะครับ ขอให้พี่น้อง ท่านผู้ชมจงมีแต่ความสุขความเจริญ รุ่งเรืองก้าวหน้า การเงินการงานร่ำรวยร่ำรวยนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ สำหรับค่ำคืนนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ
เขาหวังหน่อยๆเนาะ ดอกใช้ดีขนาดเลย
แต่ตอนคืนมันคือแดงเนี่ยมันเป็นหยังวะ
เอา
ขี้เกียจคนละสูตรบ่
มัน จัก ชุดเดียวกันไหมพี่เจีย
เจ้าของ